คอนโดน่าอยู่ ทำเลดี ในราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาอยู่กันที่คอนโด ดิยูนิค สุขุมวิท หกสิบสองทับหนึ่ง พิกัดซอยสุขุมวิท หกสิบสองทับหนึ่ง ครับ คอนโดนี้จะอยู่ใกล้กับ bts บางจาก และใกล้กับ เทสโก้โลตัสอ่อนนุชครับ ในส่วนกลางของที่นี่นะครับ ก็จะมีโซนล็อบบี้ สระว่ายน้ำ และฟิตเนสครับ มากันที่ตัวห้อง ห้องนี้มีขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นห้องนั่งเล่น จะมีตู้เก็บของ ชั้นวางของ โต๊ะทานอาหาร โซฟา และทีวีพร้อมชั้นวางครับ ด้านนอกระเบียงก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ครับ ห้องครัวก็จะมีตู้เย็น ซิงค์ เตาไฟฟ้า และไมโครเวฟครับ ห้องนอนจะมีเตียงนอน โต๊ะเครื่องแป้ง และตู้เสื้อผ้าครับ สุดท้ายห้องน้ำจะอยู่ภายในห้องนอน จะมีสุขภัณฑ์ครบครับ แยกโซนเปียกแห้ง พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นครับ หากสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ propso dot com ไลน์ แอท propso หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ